สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจนะคะ วันนี้วันพุธค่ะ วันพุธที่ <laughs> 3 มิถุนายนพุทธศักราช
สาม
2563 ค่ะ พบกับเราสองคนนะคะ ดิฉันลำยองปกป้องค่ะ
ผมมนัส วรจิตครับครับก็เช่นเคยนะครับพี่ยองก็สามารถติดตามพวกเราได้ผ่านช่องทาง
ค่ะ ค่ะ
YouTube Daily News Live -TH เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 4:30 ถึง 5 โมงเย็นนะครับ แม้แต่วันนักขัตฤกษ์เราก็ไม่หยุดนะครับพี่ยอง
ค่ะและนอกจากนี้
หยุดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
นะครับ
และนอกจากนี้เราก็ยังพบอีกทางหนึ่งช่องทางนะคะ ทาง YouTube ขอโทษค่ะ
ครับผม
ทาง Facebook ค่ะเพราะว่าเราออกพร้อมกันเลยนะคะ
ครับ
ทั้งสองช่องทางเรียกว่าสะดวกทางไหนติดตามทางนั้นนะคะ ข่าวสารครบครันแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะวันนี้
ครับผม ครับ
ทางข่าว ทีมข่าวเศรษฐกิจหนังสือพิมพ์ Daily News เนี่ยก็จะมากระเทาะข่าวเศรษฐกิจต่างๆที่เกิดขึ้นในรอบวันนำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ แต่ว่าวันนี้แม้จะเป็นวันหยุด
ครับ ครับ
เราก็ไม่หยุดค่ะ ก็เช่นเดียวกับเรื่อง
ครับ
ผลกระทบจากโควิดในช่วงที่ผ่านมานี่เรียกว่าแต่ละธุรกิจเนี่ยประสบปัญหากันเยอะมากก็เช่นเดียวกับทางธุรกิจโรงแรมเหมือนกัน
อืม อืมครับ อืมอืม
ก็ได้ข่าวว่าตอนนี้ ทุนนอกก็ไล่ฮุบกิจการของโรงแรมนะคะ
ครับผม
เรียกว่าถล่มราคากันด้วยนะ ขอต่อรองค่ะ
<laughs> โอ้โห
ลด 50% เลย
อืม
ถือว่าเป็นเรื่องที่
อืม
เราต้องเตรียมพร้อมต้องเตรียมตัวแล้วก็ต้องเตรียมใจต้องทำใจด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
เพราะว่าบางทีถ้าเราขืนยื้อต่อไปเราอาจจะ ไปไม่ไหว
ใช่ครับผม
ก็ได้นะคะ ค่ะ
ครับก็วันนี้นะครับคุณวัฒนาธนาศักดิ์เจริญประธานหอการค้า ประเทศไทยประจำภาคใต้นะครับก็ได้เปิดเผยว่าขณะนี้ผู้ประกอบการโรงแรมหลายรายก็ได้มีการติดป้ายประกาศขายกิจการจากก่อนหน้านี้มีบางรายก็ได้ขายกิจการไปแล้วนะครับเนื่องจากโรงแรมดังกล่าว เกิดปัญหาขาดแคลนสภาพคล่องจากปัญหาเศรษฐกิจและผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิดนะครับทั้ง
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงแรมในแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญของประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบี่ภูเก็ตพังงาหาดใหญ่พัทยากรุงเทพและเชียงใหม่เป็นต้นนะครับเบื้องต้นทราบว่ามีกลุ่มทุนจากประเทศจีนและสิงคโปร์ขอเข้ามาต่อรองราคานะครับเพื่อขอลดราคา
ใช่ ค่ะ
30-50% จากราคาที่ประกาศขายนะครับพี่ยอง
ค่ะ
โอ้ตัวลดกันแบบ
กันนำเลยนะเพราะว่าจริงๆเหมือนซื้อสินค้าราคาทั่วไปที่แบบว่าเราต่อรองกันแบบว่าลดไปเลย
<laughs> โหดมากนะครับ
50% แล้วหลังจากนั้นจะได้เท่าไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ใช่ครับพี่ยองเคยไปประเทศจีนไหมครับที่ซื้อราคาที่ขอต่อรองราคา 70-80%
เคยค่ะ ใช่ เพราะปกติเวลาเราซื้อสินค้าซื้อเสร็จเรียบร้อยเราต้องมานั่งคุยกันทีหลังว่าตกลงใครซื้อถูกกันในสินค้าผลิตภัณฑ์อันเดียวกันนะคะ
ครับ <laughs> ครับผมครับ
ค่ะ ก็นอกจากไปลด 30-50% จากราคาที่ประกาศขายนะคะก็บอกว่าบางรายก็ยังสามารถตกลงกันได้ค่ะส่วนหลายรายที่ตกลงไม่ได้ก็เพราะว่าราคาถูกกดมากเกินไปค่ะ
อืมครับผม
ค่ะตอนนี้ทำให้โรงแรมจำนวนมากก็ยังเปิดดำเนินการอยู่แต่ว่าก็ต้องปรับกลยุทธ์ก็ด้วยการลดราคาลดเวลาการทำงานลงนะคะอย่างเช่นมีพนักงานอยู่30คนก็วนทำกันไปค่ะคนละ10วันนะคะ
ครับผม
สลับกันไปเรียกว่าเพื่อความอยู่รอดของทุกคนนะคะ
ครับผม
รวมถึงโรงแรมขนาดโรงแรมประเภท5ดาวนะคะบางแห่งก็มีการลดราคาค่ะ จาก 5,000 ถึง 6,000 บาทต่อคืนเนี่ยก็เหลือแค่ 1,000 ถึง
อืม
2,000 บาทเท่านั้นก็ทำตรงนี้ทำให้โรงแรมและรีสอร์ทระดับกลางและเล็กเนี่ยนะคะก็ต้องหันราคาลงมาอีกด้วยก็นี่เป็นเรื่องปกตินะ
อืม ครับผม
เพราะขนาดใหญ่ลงมาเนี่ยขนาดเล็กก็ต้องลงตาม
อ่าครับ
ขนาดเล็กเขาบอกว่าเหลือแค่คืนละ500ถึง600บาทเท่านั้นเองค่ะ
อืมก็น่าเข้าไปเที่ยวนะพี่ยอง
ค่ะ
ถูกมากนะครับ
ค่ะ
คุณวัฒนายังกล่าวอีกว่านะครับขณะนี้ธุรกิจ SME โดยเฉพาะกลุ่มโรงแรมและกลุ่มรีสอร์ทเข้าถึงสินเชื่อ soft loan
ซอฟท์โลน
ของแบงก์ชาติได้ลำบากมากนะครับ เพื่อเนื่องจากแบงก์พาณิชย์ต่างๆมีความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อมากเกินไปนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะหลายพื้นที่ทราบว่าธนาคารพาณิชย์ต้องมีการจัดเกรดระดับของลูกค้า
ระดับชั้นลูกค้าเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
โดยกลุ่มโรงแรมโดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าที่มี A บวกก็เรียก 3A บวก
ค่ะ
ถึงจะได้
ก็มี A1
A
A1 A2 A3
A 3 บวก
ต้องแบบว่าดีเลิศจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ถึงจะได้เงินกู้
ค่ะ
ของแบงก์ชาติ
ค่ะ
ส่วนลูกค้าที่ชั้นระดับ B บวก A บวกเฉยๆยังไม่ผ่านเกณฑ์นะพี่ยอง
ค่ะ
โหแสดงว่าแล้วก็ที่สำคัญก็บอกว่าชั้นลูกค้า 3A บวกอะส่วนใหญ่มีสภาพคล่องอยู่แล้วไม่ต้องการเงิน
ค่ะพวกนี้เขาสายป่านเขายาวนะแต่คนที่สายป่านสั้นเนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบตรงนี้ก็แบบว่าก็อยากให้ทางแบงก์ชาติเองเข้ามาสนับสนุนหรือว่ามาช่วยปลดล็อกตรงนี้ต่างๆนะคะเพราะว่าปัจจุบันในโรงแรม
ก็ยาวอยู่แล้ว ใช่ครับ
ธุรกิจโรงแรมเนี่ยมีการประเมินอยู่นะคะว่าถ้าจะจัดชั้นอยู่ใน A บวกก็ไม่ผ่านเกณฑ์ที่แบงก์พาณิชย์จะปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะคะเช่นเป็นหนี้กับแบงก์อยู่ เป็นหนี้กับแบงก์หนึ่งนะคะ12 ล้านบาทตามเกณฑ์จะต้องได้รับเงินกู้เพิ่มอีก2,400,000
ครับ
บาทนะคะแต่ว่า
อืม
ปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ยแบงก์พาณิชย์เองก็นำเกณฑ์รายได้ในเดือนมกราคมถึงเมษายนเข้ามาพิจารณานะคะก็ทำให้ผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ผ่านเกณฑ์เพราะว่าในช่วงเวลานั้นนะคะมกราถึง
ใช่ครับ
เมษายนเนี่ยปรากฏว่าโรงแรมส่วนใหญ่ก็แทบจะไม่มีรายได้
อืม
ตอนนี้ทุกคนก็งง
งง
แล้วก็งงนะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย
ใช่ครับ
เพราะว่าไม่มั่นใจว่าลูกค้าระดับ B และ A เนี่ยจะสามารถฟื้นตัวได้เมื่อไหร่นะคะก็หากจะ
อืม ครับ
เรียกว่าถ้าประเมินจากเงินในกระเป๋าแล้วก็สภาพคล่องต่างๆแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยก็บอกว่าถ้าเข้ามาปกติมันก็โอเคแต่ว่าตอนนี้ก็อยากให้รัฐบาลและแบงก์ชาติเองเข้ามาดูแลเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเพราะว่าเป็นเรื่องที่ดีนโยบายที่ดีแต่ว่าแบงก์ก็เข้มงวดเกินไปค่ะ
ครับผม ครับมาดูฝั่งสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกันบ้างนะครับโดย คุณเกรียงไกรธีระนุกูลรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็ได้กล่าวว่าขณะนี้ภาคเอกชนได้มีการติดตามการย้ายฐานการผลิตจากประเทศจีนเข้ามาลงทุนในประเทศไทยอย่างใกล้ชิดนะครับไม่ว่าจะเป็นการร่วมทุนหรือการเข้ามาซื้อกิจการ จะส่งผลกระทบอย่างไรต่ออุตสาหกรรมของอุตสาหกรรมประเทศไทยนะครับเนื่องจากที่ผ่านมาเคยมีผลการศึกษาพบว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ที่มีผู้ประกอบการจากจีนย้ายฐานมาตั้งการผลิตในประเทศไทยเพื่อส่งออกไปสหรัฐในกรณี
เป็นยางรถยนต์นะ
ใช่ในกรณีนี้คือ หนีจากปัญหาเรื่องของสงครามการค้าไทยสงครามการค้าจีนกับสหรัฐ
ค่ะ
และ หลังจากนั้น
ก็ทำเขาเรียกว่าทำให้สหรัฐเองเนี่ยก็ได้จับตา
อ่า
การส่งออกอุตสาหกรรมยางรถยนต์ของไทยนะคะที่เข้าไปในตลาดของสหรัฐอเมริกาประมาณ 8-9 บริษัทนะซึ่งก็เป็นบริษัทจีนที่ใช้ไทยเป็นฐานการผลิตอยู่ประมาณ 4-5 รายนะคะจาก
อืม
8-9 รายเนี่ย
ครับ
4-5 รายก็เกือบครึ่งๆนะ
ใช่ครับ
ที่ว่าเป็นบริษัทเป็นฐานการผลิตของจีนส่ง ตรงนี้มันก็ได้ส่งผลกระทบต่อแบรนด์ไทย 100% นะคะที่
อืม ครับ
มีอยู่ 3-4 บริษัทเรียกว่ากระทบกระเทือนกันไปทั่วหน้าทีเดียวนะคะ
ใช่เพราะว่าสหรัฐก็จับตาทั้งหมดเลยนะครับบริษัทกลุ่มนี้คือแล้วก็ประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
ผู้ประกอบการที่เป็นคนไทยก็โดนไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องจับตากันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
โดยเฉพาะกลุ่มโรงแรมที่ได้ข่าวว่ามีจีนเข้ามาซื้อเยอะมาก
ค่ะก็ ไม่แน่
อืม
หลังจากนี้อาจจะเห็นแบบเจ้าของกิจการเปลี่ยนเป็นคนจีนเยอะมากขึ้นนะคะเพราะว่าจีนเขามีทุนหนาจริงๆนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับผม
อีกเรื่องนึงเรื่องต่อมาเนี่ยเป็นเรื่องของอสังหาเหมือนกันนะคะก็บอกว่าตอนนี้พวกอสังหาที่มีที่ดินอยู่มีอยู่ทุกอย่างอยู่ในมือเนี่ยปรากฏว่าจะไปออกบอนด์ก็ไม่ได้
อืมครับ ครับ อืม
จะขายก็ไม่ได้
ครับ
สภาพคล่องก็ไม่มี
ใช่
สุดท้ายอาจจะต้องเทขายเพื่อที่จะแบบกำเงินสดไว้ต่อลมธุรกิจของเรานี่เองค่ะ
ครับเรื่องนี้นะครับคุณพรนฤทธิ์ ชวนชัยสิทธิ์นายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทยได้กล่าวว่าทิศทางตลาดอสังหาริมทรัพย์ไทยในครึ่งปีหลังจะเริ่มเห็นผู้ประกอบการรายใหญ่ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมีการนำที่ดินสำหรับ สร้างโครงการใหม่ๆมาขายมากขึ้นเพื่อนำเงินไปใช้หมุนเวียนในโครงการที่กำลังจะก่อสร้างหรือโครงการที่เปิดจองล่วงหน้าไปแล้วซึ่งมีสัดส่วนถึง
อ่า
50% ของจำนวนที่รอการขายปัจจุบันจากเดิมจะใช้วิธีการหาเงินด้วยการออกหุ้นกู้
ค่ะ ออกหุ้นกู้ค่ะ
แต่เนื่องจากได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิด -19 ทำให้ในปีนี้ไม่มีใครกล้าที่จะเข้ามาลงทุนหรือกล้าซื้อหุ้นกู้เพราะต้องการทุกคนต้องการเก็บเงินสดไว้
ค่ะ ค่ะหรือว่าถ้าซื้อก็มีความเสี่ยงใช่ไหม
ใช่ครับผม
ค่ะก็ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ประกอบการที่สร้างคอนโดมิเนียมนะคะ
ครับ
แล้วก็เริ่มตอนนี้คอนโดมิเนียมเองเนี่ยก็เกิดภาวะล้นตลาดอย่างต่อเนื่องก็ผสมกับการระบาดของไวรัสโควิด
อืม
-19 เนี่ย
ครับ
กำลังซื้อก็ลดลงลูกค้าต่างชาติโดยเฉพาะจีนเนี่ยก็ไม่สามารถที่เดินทางเข้ามาซื้อได้หรือว่าโอนเป็นเจ้าของได้ก็ยิ่งทำให้กลุ่มเนี้ยน่าเป็นห่วงค่ะ
ครับผมขณะที่นายอาทิตย์ปีชานนท์นายกกิตติมศักดิ์สมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรก็ได้กล่าวว่าคาดว่าภาพรวมธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้จะติดลบ
ค่ะ
20% จากปีก่อนที่มีมูลค่าอยู่ประมาณ 8 แสนล้านบาทนะครับโดยตลาดคอนโดมิเนียมจะติดลบมากถึง 40% ครับพี่ยอง
เกือบครึ่งหนึ่งนะ
โอ้จากสินค้าที่เนื่องจากสินค้ามีความมากเกินความต้องการของตลาดพี่ยอง
ค่ะ
ยิ่งทำให้ปีนี้คาดว่าปีนี้จะมีสินค้าค้างสต็อกจำนวนมากแน่นอนครับ
ค่ะก็ถือว่า ส่วนใหญ่นะส่วนบ้านจัดสรรเนี่ยติดลบเล็กน้อยเพราะว่าส่วนนี้ก็เรียกว่าติดลบไม่เกิน
ครับ ครับผม
5% เนื่องจากในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการซื้อเพื่อปล่อยเช่าเพื่อเก็งกำไรต่างๆเนี่ยน้อยถ้าเทียบกับคอนโดมิเนียมนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ซื้อบ้านจัดสรรเนี่ยก็จะซื้อตามความต้องการอยู่จริงและไม่ว่าจะเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดีผู้บริโภคก็ยังต้องการที่อยู่อาศัยเช่นเดิมนะคะแตกต่างจากตลาดคอนโดมิเนียมที่ซื้อเพื่อเก็งกำไรซื้อเพื่ออนาคตแล้วก็ไว้ขายต่ออะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ ครับผมนอกจากนี้นะครับผลจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดที่ผ่านมาทำให้
ค่ะอันนี้
มีการปิดล็อกดาวน์คนบางกลุ่มต้องทำงานที่บ้านหรือว่า work from home กันมากขึ้นนะครับ
work from home
work from home ผมพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่พี่ยอง <laughs> ทำให้ตอนนี้คือทำให้พฤติกรรมของผู้บริโภคคือมีการเปลี่ยนแปลงนะครับคือก็ต้องการบ้านมากกว่าคอนโดเพราะว่าคือ
ค่ะ
นั่งทำงานที่บ้านมันจะสะดวกสบายมากกว่าที่คอนโดมันห้องแคบเล็ก
แค่
นิดเดียว
นั่งทำงานก็รู้สึกอึดอัดนะ
มันไม่สะดวก ใช่ครับพี่ยอง
ค่ะก็เลยทำให้รู้สึกว่าต้องการบ้านที่อยู่อาศัยต้องการบ้านจัดสรรอะไรมากกว่าที่จะอยู่แบบคอนโดนะคะ
ครับผมพี่ยองลองไม่ลองซื้อสักหลังสองหลังพี่ยองเพราะตอนนี้เห็นมีบางที่นะลดราคากันกระหน่ำเลยนะครับพี่ยองเป็นล้านเลยนะ
ค่ะ เอ่อ
แต่ราคา10 ล้าน
เก็บเงินไว้ดีกว่า
<laughs> ราคาจริง10 ล้านลด1 ล้าน
ค่ะ ค่ะก็พักเบรกกันสักครู่กันแล้วกันนะคะเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาพบว่าวิธีการขายผลไม้เนี่ย
<laughs> ครับผม ครับ
มีแบบไหนยังไงบ้างนะคะโดยคุณเขาเรียกคุณจุรินทร์นะคะเรียกว่าเป็นนักค้านักขายเป็นนักการตลาดตัวจริงอีกสักครู่ค่ะ
ครับ ครับผม
หยุดเสี่ยง สวมหน้ากากอนามัยป้องกันตัวเองตลอดเวลาทุกครั้งที่อยู่ในที่สาธารณะ
หยุดแตะต้อง ไม่ควรจับสิ่งของสาธารณะทุกชนิด
หยุดชุมนุม งดไปที่ที่มีคนอยู่เป็นจำนวนมาก เช่น สนามกีฬา ผับ บาร์ หรือว่าคอนเสิร์ต
หยุดประมาท กินร้อนแยกช้อน จานส่วนตัว รับประทานอาหารจานเดียวจะดีที่สุด
หยุดเผลอ Social Distancing อยู่ห่างกัน 2 เมตรเสมอค่ะ
หยุดลืม ล้างมือ 20 วินาทีให้เป็นนิสัย
หยุดพูด พูดเท่าที่จำเป็น ป้องกันละอองฝอยออกจากปากให้น้อยที่สุด
เราจะก้าวผ่านไปด้วยกัน No COVID-19 กับ Daily New Life -th
ค่ะก็กลับเข้าสู่เบรกที่ 2 ของรายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจนะคะ อย่างที่เราทิ้งท้ายมาเมื่อสักครู่นี่เองนะคะ
ครับ
บอกว่าต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการจัดอีเวนท์ที่ใหญ่มาก
ครับผม
สำหรับการไลฟ์สดขายผลไม้นะคะ
อืม
ผ่าน Tmall ค่ะ ซึ่งเป็น
ครับผม
เว็บไซต์ที่แบบว่าติด1ใน3ของจีนเลยนะคะค่ะ
อืมครับผม
ค่ะ
นายสมเด็จวันนี้นายสมเด็จสุสมบูรณ์อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับก็ได้มีการเปิดเผยว่าวันที่ 9 มิถุนายนนี้กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศก็ได้มีการร่วมมือกับแพลตฟอร์ม Tmall ซึ่งอยู่ในเครืออาลีบาบานะครับได้มีการจัดกิจกรรมไลฟ์สดเพื่อโปรโมทการขายผลไม้และอาหารของไทยบนเว็บไซต์
ค่ะ
tmall.com ในช่วงเวลา
ค่ะ
ทุ่มครึ่งถึง2 ทุ่มครึ่งนะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ชาวจีน
ค่ะ
มีการรับชมไลฟ์สูงสุดนะครับ
ค่ะ
โดยงานนี้มีนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะเป็นผู้ไลฟ์สดประชาสัมพันธ์ผลไม้ไทยและอาหารไทยด้วยนะครับผ่านล่ามจีนร่วมกับผู้ทรงมีอิทธิพลของจีนที่ได้รับความนิยมติด1ใน3ของแพลตฟอร์ม
ค่ะ
Tmall ด้วยนะครับ
ค่ะก็อาลีบาบาเองเนี่ยก็ตั้งใจให้เป็นกิจกรรมครั้งเนี้ยถือว่าครั้งใหญ่ที่สุดที่เคยร่วมมือกับประเทศไทยมานะคะ
อืม ครับ
โดยได้เชิญรองนายกนะคะคุณจุรินทร์นี่เอง ออกอากาศคู่กับ
อืม
ผู้ทรงอิทธิพลของจีนระดับแบบ top top เลยนะคะในช่วงเวลา
ครับผม
prime time ด้วยนะคะเวลาดีมากซึ่งเป็นเวลาที่ชาวจีนเข้ารับชมหลายล้านคนนะคะเพื่อให้เป็นไฮไลท์ของงานค่ะ
อืม
ก็ตรงนี้ยังเพิ่มความน่าเชื่อถือแล้วก็ดึงดูดความสนใจต่อสินค้าของไทยนะคะ เพราะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะร่วมกันพูดคุยและนำเสนอข้อมูลของผลไม้ไทยยอดนิยมของชาวจีนค่ะ
ครับผม อืม
ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนซึ่งได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งผลไม้นะคะส่วนราชินีแห่งผลไม้ก็คือมังคุดตรงนี้ได้รับความนิยมจริงๆนะคะ
ครับผม
ซึ่งคุณจุรินทร์และจะสาธิตค่ะการปอกมังคุดด้วยมือนะคะเพื่อให้คนจีนได้รู้ถึงวิธีการปอกมังคุดที่ถูกวิธีนะคะเพราะบางคนเอาง่ายๆอย่างคนไทยก็ยังปลูกยังแกะไม่เป็นเหมือนกันนะว่าจะต้องทำยังไงเพราะจริงๆมันง่ายนิดเดียว
อืม อ่า ครับผม ครับ อืม อืม ครับ เพราะวันก่อนผมปอกนะเละ
อ่ะง่ายนิดเดียว
ครับผม
ดู YouTube
อืมครับ
รับรองได้จะมีวิธีแกะที่สารพัดเลย ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีๆนะ เพราะว่าตอนนี้ผลไม้มังคุดเอยอย่างทุเรียนเอยเนี่ยกำลังออก
อืม ครับผม
ผลไม้ถ้าไม่ระบายออกไปเนี่ย
ครับอืม
เราก็จะทำให้ราคาก็ตกนะ
อืม อืม ครับผมครับพี่ยองครับก่อนหน้านี้อาลีบาบาก็ได้มีการร่วมมือกับประเทศไทยครั้งหนึ่งแล้วในการ
ค่ะ ค่ะ
ขายทุเรียนพี่ยองจำได้ไหมในช่วงนั้นแค่หนึ่งนาทีทุ
จำได้ ปีที่แล้ว
ปี61
อ่า
แค่หนึ่งนาทีสามารถขายทุเรียนได้80,000ลูก
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งนาทีเอง ตอนนั้นคุณแจ็คหม่าก็มาประเทศไทยด้วยก็ให้หลังมาหนึ่งวัน
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งนาที80,000ลูก แล้วพี่ยองมาดูสถิติอีกรอบนะพี่ยองในช่วง 4 เดือนที่ผ่านมาประเทศไทยสามารถส่งออกทุเรียนสดได้ประมาณ24,000ล้านบาทพี่ยอง
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะประเทศจีนเฉพาะประเทศจีนประเทศเดียวนะส่งออกไปประมาณ17,000ล้านบาทพี่ยอง
ค่ะ ค่ะ
ถือว่า72%ของทุเรียนการส่งออกทุเรียนทั้งหมดนะไปประเทศจีนถือแม้ว่าช่วงนี้ประเทศจีนจะเจอปัญหาโควิด
ค่ะ ค่ะ
แต่ยอดการซื้อทุเรียนจากประเทศไทยก็เพิ่มกว่าเดิมมากเลยพี่ยอง
ค่ะ
อ่ะ
ก็
ครับผม
เมื่อวันอย่างเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไปดูลงที่เมืองจันทร์
ครับ อ่ะครับ
ลงส่งออกทุเรียนเนี่ยปรากฏว่า แบบขายดิบขายดีแบบว่าแพ็คกันน่าดูเลยนะคะ
ก็ต้องออกไปไหนพี่ยองตอนนั้น
เขาส่งออกไปจีนค่ะ
ไปจีนเหมือนกันอืมอืม
ใช่ใช่อันนี้ก็แบบว่าทำเป็นมือระวิงแล้วก็จะมีขั้นตอนนะว่า
โอ้โห
ทุเรียนถูกคัดมาเสร็จเรียบร้อยก็ต้องชั่งน้ำหนัก
อืมครับ
ตามมาตรฐานว่ากล่องหนึ่งประมาณ18กิโล
อืม
เศษนะคะก็จะมีจุดแบบว่า
โอ้
บวกลบนิดหน่อยแล้วพอครบเสร็จปั๊บเขาก็ยกเข่งออกไปเพื่อที่จะมีอีกแผนกหนึ่งคอยบรรจุแต่เขาบรรจุทุเรียนเนี่ยสุดยอดจริงๆนะคะ
อืม อืมครับ ครับ
เขาบอกว่าอย่างตอนเนี้ย
อืม
อย่างกิจกรรมการไลฟ์สดขายผลไม้ในครั้งนี้นะคะก็บอกว่าทางอาลีบาบาเนี่ยคาดว่าจะช่วยผลักดันให้ยอดขายสินค้าของไทยเนี่ยตลอดเดือนมิถุนายนนี้นะคะเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า
อ่าครับผม อืม
400 ล้านบาทค่ะ
อืม ครับ
และก็จำนวนนี้เป็นยอดขายผลไม้ไทยเน้นเลยค่ะเน้นทุเรียนและมังคุดนะคะส่วนนี้ไม่น้อยกว่า200
อืมครับ อืม
ล้านบาทนะคะ
อืม
รวมทั้ง คาดไว้อีกนะคะว่าตลอดเดือนมิถุนายนนี้ทางกรมก็ยังจะร่วมกับทีมอจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายผลไม้
อืม
อาหารและเครื่องดื่มจากไทยเนี่ยบนเว็บไซต์ tmall.com ด้วยนะคะ
อืมครับผม
ค่ะก็
ก็
ผลไม้ก็เน้นทุเรียน
ก็ ปีนี้คิดว่าจะได้กินทุเรียนถูกแล้วพี่ยองที่ไหนได้
เน้น
ก็ยังแพงเหมือนเดิม
ใช่วันก่อนไปซื้อถูก
ครับ
แต่ว่าราคาก็แพงเพราะว่า เชื่อใจชาวสวน <laughs> เละหมดเลย
กิโลเท่าไหร่พี่ยองพี่ยองซื้อกิโลเท่าไหร่นะครับ
ใช่ ไม่ถึง100ค่ะ
อุ้ยเอ๊ะแต่นั้นถูกนะถ้าไม่ถึงร้อยถูก
ซื้อจากสวนไปจนถึงตะเข็บชายแดนเลย
อ๋อ โอ้โห
ก็ราคานี้ก็ถือว่าโอเคนะคะแต่ว่าอย่างทีมอเนี่ยที่ว่าจะขายกันเนี่ยเขาก็จะเน้นผลไม้ไทยเนี่ยก็คือทุเรียน
อืม ครับ อืม อืมครับ
มังคุดมะม่วงมะพร้าว
อืม
อาหารและเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมสูงสุดโดยเฉพาะของเป็นที่นิยมของชาวจีนนะคะ
อ่า อ่าครับผม
ค่ะ
ก็ ซึ่งคาดว่าจะมีผู้ประกอบการไทยที่เข้าร่วมเสนอขายสินค้าพี่ยองไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
200 รายนะพี่ยอง
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับกระทรวงพาณิชย์ก็ได้มอบหมายให้กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับโดยเฉพาะทูตพาณิชย์ในจีนและฮ่องกงได้มีการจัดกิจกรรมกับผู้นำเข้าและห้างสรรพสินค้ารายใหญ่นะครับในการจัดประชาสัมพันธ์ผลไม้ไทยในห้างสรรพสินค้าต่างๆทั่วทั้งประเทศจีนและฮ่องกงด้วยนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นยอดขายนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นโชคดีข่าวดีของชาวสวนผลไม้
ค่ะอย่าลืม
ครับผม
ไลฟ์สดคราวนี้จัดขึ้นวันที่ 9 มิถุนายนนะคะ
ครับผม ก็
เวลา 19.30 น. ถึง 20.30 น.
ถึง ครับ
เวลานาทีทองเลยนะคะ
<laughs> ครับผม
คือ เราก็สามารถดูได้นะ
ครับ
ดูความเคลื่อนไหวแล้วก็สนุกสนานดีนะ
ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ ก็ถัดไปก็ยังเป็นข่าวที่แบบว่าต่อเนื่องเรื่องกับโควิด -19 นะคะเพราะว่าตอนนี้อย่างบัตรคนจนกว่า
อืม โควิด ครับผม
2 ล้านคน
อืม
ก็คาดว่าจะได้รับต้องได้รับความได้รับเงินเยียวยาเหมือนกันนะคะก็บอกว่าตอนนี้จะเพิ่มอีกคนละ 1,000 บาทค่ะ
ครับผม โอ้โหครับครับเรื่องนี้นะครับผู้สื่อข่าวรายงานจากกระทรวงการคลังว่านะครับในวันที่
ค่ะ
4 มิถุนายนนี้ที่ประชุมคณะกรรมการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบโควิด -19 ประกอบด้วย 10 ปลัดกระทรวงซึ่งมีปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธานนะครับก็จะมีการพิจารณามาตรการจ่ายเงินเพิ่มเติมให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังตกหล่น
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆคนละ 1,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนนะครับรวมเป็นเงิน 3,000 บาทเพื่อเป็นการดูแลคนไทยทุกกลุ่มให้ได้รับการช่วยเหลือจากโรคโควิดอย่างเท่าเทียมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการจ่ายเงินรอบนี้จะเป็นการจ่ายเงินเพิ่มเติมจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เคยได้รับนะครับเช่นที่ผ่านมาก็ได้รับเดือนละ500 บาททุกเดือนอยู่แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น 1,500 1,500 1,500 3 เดือนต่อเนื่องพี่ยอง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ครับผม
ค่าครองชีพค่ารถทัวร์500
ครับ
คือได้รับหมดนะคะเพราะว่าถือว่าทุกกลุ่มก็ได้รับความ
อ่า ครับผม
เดือดร้อนเหมือนกันนะคะเบื้องต้นมีการประเมินกันนะคะว่ามีผู้ถือบัตรสวัสดิการที่เข้าข่ายได้รับการเยียวยา
ครับ อืม
ถึง 2,400,000 คนนะคะแต่ว่าหลังจากมีการตัดยอดการช่วยเหลือ
อืมครับ
ในกลุ่มเกษตรกรและกลุ่มเปราะบางไปแล้วก็น่าจะมีผู้ที่เข้าข่ายได้รับการช่วยเหลือ
อืม
ไม่ถึง 2 ล้านคนหรือว่าตัวเลขกลมๆก็คือประมาณ
ครับ
2 ล้านคนนั่นแหละค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้ก็จะต้องให้ที่ประชุมเห็นชอบเสียก่อนแล้วก็รอเสนอให้คณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินกู้ของพรก.กู้เงินและก็ครม.พิจารณาเห็นชอบต่อไปนะคะ
อืม ครับนอกจากนี้นะครับที่ประชุมก็ยังมีการพิจารณามาตรการช่วยเหลือผู้ลงทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกันที่ยังไม่สำเร็จอีก
ค่ะ
1,700,000 คนนะครับซึ่งจะเป็นการลงรายละเอียดว่าแต่ละคนมีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์หรือไม่หากผ่านเกณฑ์และไม่เคยได้รับมาตรการช่วยเหลือใดๆมาก่อนก็จะมีสิทธิ์รับเงิน
ค่ะ ค่ะ
5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนเหมือนกันนะครับแต่ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์ทางรัฐบาลก็จะ
ค่ะ
หามาตรการอื่นๆเข้าไปช่วยเหลือต่อไปนะครับ
ค่ะ
ในขณะที่กลุ่มนักศึกษาหรือเยาวชนที่มีอายุไม่เกิน 18 ปีครับพี่ยอง
ค่ะ
ก็ยังไม่มีมาตรการอื่นๆช่วยเหลือนะครับเพราะตอนนี้
ก็ถือเพราะถือว่า
กระทรวงการคลังก็มองว่ายังมีผู้ปกครองดูแลอยู่
อยู่ใน ใช่ใช่แต่ว่าเรื่องนี้เองทางนายกรัฐมนตรีก็ย้ำว่าต้องช่วยดูแลคนไทยนะคะที่ได้รับผลกระทบจากโควิดทุกกลุ่มค่ะอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมนะคะเพราะว่าที่ผ่านมารัฐบาลก็ช่วยเหลือไปแล้วก็ทั้งกลุ่มอาชีพอิสระ
ครับผม ครับ
15 ล้านคนเกษตรกร 7-8 ล้านคนกลุ่มเปราะบาง 13 ล้านคนถัดมา นอกจากนี้ก็จะช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จรวมถึงอาจจะมีกลุ่มที่แบบว่าชายขอบสังคม
ครับ
ชายขอบสังคมก็คือปิ่มๆแบบอยู่แบบอาจจะ แบบด้อยโอกาสหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้นะคะแต่ว่าการช่วยเหลือเนี่ยจะต้องไม่ซ้ำซ้อน
ครับผม ครับผม
กันนะคะเพราะว่าถ้าหากใครถือบัตรคนจนแล้วได้รับเงิน 5,000 บาทโครงการในโครงการไม่ทิ้งกันเนี่ยหรือเงินเยียวยาเกษตรกรไปแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะรับเงิน
อืม
1,000 บาทรวม 3 เดือนเหมือนกันนะคะ
ครับผม
ค่ะค่ะ
ครับพี่ยองได้ไหมพี่ยอง
ก็ ฮะ
ได้ไหม
<laughs> ไม่แน่ไม่แน่ <laughs> ค่ะเราไปต่อกันที่ดัชนีเศรษฐกิจนะคะวันนี้อัตราแลกเปลี่ยนนะคะ
<laughs> ครับผม ครับผม
ดอลลาร์สหรัฐนะคะรับซื้ออยู่ที่31บาท7สตางค์นะคะต่อดอลลาร์สหรัฐส่วนขายออกอยู่ที่31บาท54สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ ไปต่อกันราคาทองคำนะคะวันนี้ทองคำแท่งค่ะรับซื้ออยู่ที่บาทละ 25,950 บาทขายออกที่บาทละ 26,050 บาทนะคะทองรูปพรรณค่ะรับซื้อที่ 25,484 บาทนะคะแล้วก็ขายออกที่บาทละ 20,050 บาทนะคะยังไม่รวมค่ากำเหน็จค่ะ
ครับส่วนราคาน้ำมันนะครับ เบนซินอยู่ที่ลิตรละ 27.36 บาทนะครับแก๊สโซฮอล์91นะครับอยู่ที่ลิตรละ 19.68 บาทนะครับแก๊สโซฮอล์95อยู่ที่ลิตรละ 19.95 บาทนะครับ E20 อยู่ที่ลิตรละ 18.44 บาทนะครับและดีเซลอยู่ที่ลิตรละ 20.09 บาทนะครับ
ค่ะ
ส่วนราคาผักผลไม้ ขายปลีกในตลาดกรุงเทพมหานครนะครับพริกขี้หนูจินดากิโลกรัมละ 50-60 บาทมะนาวเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 2 ผลละ 3-3 บาท 50 สตางค์นะครับมะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ20
ค่ะ
บาทถึง 25 บาทนะครับมังคุด มันเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 35-40 บาทไก่สดทั้งตัวไม่รวมเครื่องในกิโลกรัมละ 65-70 บาท ขาหมูสดกิโลกรัมละ60ถึง กิโลกรัมละ 70-75 บาทนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็วันนี้เราสองคนนะคะ
ครับ
ก็ถือว่ารายงานทุกข่าว
ครับผม
ที่เกี่ยวข้องและประเด็นที่มีความน่าสนใจนะคะแล้วก็ส่วนรายละเอียดเราสามารถติดตามได้ทางหนังสือพิมพ์
ครับผม
Daily News นะคะในวันรุ่งขึ้น
ครับ ครับ
ส่วนวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ